เข้ามาได้เลยค่ะด้านใน มาใกล้ๆคุณพี่เดี๋ยวที่เต็ม เดี๋ยวเราจะแจกรางวัลด้วย รถจักรยานยนต์บิ๊กฟันนะคะเข้มข้นได้ใจแซ่บซีจีโดนค่ะในตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะได้ขึ้นมากล่าวถึงความพิเศษนะคะของกิจกรรมยำยำจัมโบ้ present tag team บิ๊กฟันเข้มข้นได้ใจแซ่บซีจีโดนขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณสมพงษ์ข้องการพาณิชย์ผู้จัดการฝ่ายขายภาคเหนือบีบริษัทอายิโนโมโตะเซลล์ประเทศไทยจำกัดค่ะ เอาละค่ะนะคะทั้งสองท่านนะคะก็อยู่ด้านบนเวทีนิดนึงนะคะเพราะว่าเราจะมา อย่าลืมนะเจอพี่บี้เจอพี่บี้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจอพี่บี้พูดคำว่าอะไรคะ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะคะถ่ายรูปก่อนค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันนะคะ โอ้เก๊กหล่อด้วยเก๊กหล่อเก๊กหล่อ มอง <laughs> ขอบคุณมากค่ะนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปอีกหนึ่งช็อตนะคะ ซองเอียงไปหรือเปล่าไหมคะไม่เป็นไรนะโอเคขอบคุณค่ะ ยิ้มยิ้ม ขอบคุณมากค่ะและตอนนี้นะคะทางร้านนะคะเยบีก็มีของที่ระลึกนะคะมอบให้กับทาง พี่บี้ด้วยนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะคะ ยิ้ม โอเคขอบคุณมากเลยค่ะ นะคะขอบคุณเลยนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะแล้วก็เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะเยบีแล้วก็คุณสมพงศ์นะคะ นะคะอยู่ด้านบนก่อนนะคะแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวจะ นะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณสมพงษ์แล้วก็เยบีพักผ่อนทางด้านล่างก่อนนะคะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ ขอเชิญค่ะเชิญค่ะถ่ายรูปนะคะอยู่ตรงกลางค่ะ เหงื่อตกเลยนะเบียดกันไปหรือเปล่าคะคุณพี่คะเดี๋ยวขยับมาด้านหน้านิดนึงได้ไหมคะด้านหน้านิดนึงโอเคขอบคุณค่ะ โอเค ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่บี้
สวัสดีครับ สวัสดีชาวนครสวรรค์ครับ
น่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะ อันนี้ไม่ได้ดุนะนี่แค่ถาม
ครับ เจอชาวนครสวรรค์นี่น้ำตาไหลเลยเมื่อกี้
ทำ
อะไรครับ
ไมถึงน้ำตาไหลคะ
หาวในรถ
เรามาถามความรู้สึกกันด หนึ่งรู้สึกยังไงบ้างคะพี่บี้ได้มาเจอกับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ครับ จริงๆจังหวัดนี้เราก็มาโอ้เรามาหลายทีแล้วมากี่ทีกี่ทีนะแฟนๆก็โอ้โหเหมือนเดิมเฮฮาน่ารักปาร์ตี้
ค่ะ
นะฮะอายุก็มากขึ้นเหมือนเดิม
ค่ะ อุ้ย
นะฮะเมื่อก่อนมานครสวรรค์นี่แฟนคลับก็จะเป็นรุ่นเด็กๆรุ่นวัยรุ่น
<laughs>
วันนี้เริ่มมีรุ่นป้ารุ่นแม่มานะฮะ
นี่
แต่ว่ารุ่นยายก็มี แล้ว ยายมาเที่ยวที่ขอแม่ยังครับเนี่ย
โอ๊ย
ไม่ต้องขอเนาะออกมาเลย เอ๊ะยายเขาพูดอะไรดุจังเลย
ไม่ยายเขาจริงจังไงเวลาพูดกับพี่ๆอะไรเงี้ยมารอนานแล้วมารอนานแล้ว
อ๋อ ได้ยายหิวยายกินยำยำก่อนนะ เนาะ ซื้อแล้วเนาะนี่เย็นนี้ยายไปดูคอนเสิร์ตไหมไปยายไปคุยกับผม2 ต่อ 2ดีกว่าไหม ยายมีบทสนทนาเยอะเหลือเกิน
ใช่หน้ายายเขาจริงจังมากอ่ะในตอนนี้นะคะได้ข่าวมานะคะว่าหลายๆคนเนี่ยได้ดูภาพยนตร์โฆษณาไปแล้วนะคะเห็นถึงความพยายามของพี่บี้ไหมคะ
ครับ ครับ
เห็นไหมคะ เห็นอยู่ใช่ไหมคะว่าพยายามจะไปให้คนที่นู่นที่นี่ได้ชมได้ชิมกัน
ครับ
นะคะในวันนี้เนี่ยเรามียุทธการซุปหมูได้ใจ
ครับ
นั่นก็คือเป็นเกมสนุกให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกันด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะร่วมสนุกกับพี่บี้บนเวทีขอ3คนค่ะ
สามคนสามคน
มาเลยมาเลยยกมือค่ะยกมือ
มีตากล้องคนหนึ่งถ่ายรูปเยอะไปหน่อย
ทำไมคะ
แขนหักเลยดูสิ
โอ้ย
ถ่ายจนแขนเข้าเฝือกเลย
<laughs> อันนี้รู้สึกว่าตามพี่บี้ทุกที่หรือเปล่าคะ
อ๋อเหรอ
ใช่ตามพี่บี้ทุกที่เลยนะเนี่ย
เข้าเฝือกไม่พอคนยังไปเขียนซ้ำเติมบนแขนเขาอีก อ่ะเชิญครับสวัสดีจ้าหนึ่งคนมายืนก่อนเลย
อีก ใครคะอีกหนึ่งคนค่ะมาเลยค่ะ
เชิญครับโอ้
อุ้ยพี่ อันนี้
สองคนสวัสดีครับเชิญครับมายืนก่อนเลยนะ
อ้าว3 คนครบแล้ว
สามคนครบแล้วครบแล้ว ครบแล้ว
ครบแล้ว
ครบแล้วสามคนครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้วนะ
หวายหวายเมื่อกี้เห็นวิ่งมาหวายครบแล้วจ้า
พี่บี้อ่ะ
นะครับ
พี่บี้
วันนี้ดุนะวันนี้ดุนะ
พี่บี้อ่ะ ไม่เป็นไรดูอย่างนี้ก็น่ารักเนอะในตอนนี้นะคะพี่มีกติกาอยู่ว่าจะมียุทธการทั้งหมดเนี่ยทั้งหมด3ยุทธการ
ครับ
ยุทธการที่1นะคะคือดมกลิ่นเราจะมีชามยำยำจัมโบ้ให้รสหมูสับนะคะคือยุทธการที่1คือดมกลิ่น
ครับ
แล้วก็ทำท่ายืนยันหอมซุปหมูได้ใจ
ครับ
นะคะและยุทธการที่2คือชิมน้ำซุป
นั่นไง
แล้วก็ต้องทำท่ายืนยัน
ครับ
ซุปหมูเข้มข้นได้ใจ
นั่นไง
และยุทธการที่3 ทานยำยำจัมโบ้
ครับ
รสหมูสับค่ะแล้วทำท่ายืนยันโอ้โห ซุปหมูได้ใจ
เป๊ะ โอเคครับได้
ค่ะ พร้อมไหมคะ
เล่นได้อยู่แล้ว
พี่บี้
นะครับ
จะอยู่ฝั่งนี้หรือพี่บี้จะอยู่ฝั่งนู้นคะ
ผมอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ครับ
โอเคค่ะ
เป็นคนหล่อด้านเดียวด้านซ้าย
อ่ะ
พวกเธอขยับเข้ามาก็ได้
โอ้ ยระวังหกค่ะระวังหกละ
เหยียบเข้ามาครับเดี๋ยวพิธีกรสาวสวยจะตกเวที
ทุกคน อ่ะทุกคนเจอพี่บี้แล้วจะตื่นเต้นมือไม้จะสั่น
ครับ
พร้อมไหมคะกับยุทธการแรก ทำท่าหอมยืนยันแบบว่าอุ้ยหอมสุดหัวใจ
หอม หอมอย่างนี้หอมเสร็จปุ๊บ โอ้ หอมซุปหมูด้วยใจ
นี่
แต่ว่า
ทำท่าให้ดูแล้ว
แล้วแต่ว่าท่าแต่ละคนเป็นยังไงรู้ไหมว่าผู้ชนะจะได้รางวัลอะไร
ได้เลยคะ
ไม่รู้ มีรางวัลเตรียมไว้ให้มีรางวัลเตรียมไว้ให้ผู้ชนะนะ
<laughs> เขามี ซีดีให้ใช่ซีดีค่ะอ่ะพร้อมไหมคะคนแรกชื่ออะไรคะ
เป็นซีดีครับเป็นซีดีเป็นซีดี คนแรกคนนี้ น้องชีโอ้ยเรียกตัวเองว่าน้องอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้นี่เรียกพี่เลยดีกว่า ผมได้16เอง
แหม
นะพี่เชียร์พร้อม
พร้อมไหมคะ
นะครับ คุณจะโยนทิ้งเหรอ ดมกลิ่นสิ
เดี๋ยว
อะไรนะ
หอมก่อนหอมก่อน
หอมก่อน หอมยำยำนะไม่ใช่หอมผม
อ่ะหอมก่อนนะ
ครับ
หอมแล้วทำท่ายืนยันว่าหอมสุดหัวใจ
แล้วก็หอมซุปหมูด้วยใจพร้อมหนึ่งสอง
โอ้หอมสุดหัวใจ โอ้ เป็นไงเป็นไงท่าพี่
เฮ้ยไปเรียน acting สถาบันอย่างนั้นนะขอไปเรียนด้วยได้ไหมมาแต่
เป็นไง อ่ะ
ไปเรียนที่อินเดียมาแน่ๆเลย
ทำไมคะ
หอมซุปหมูด้วยใจ อ่ะ
อ่ะ
เฮ้ยหลบดิ
โห
ดุไว้ดุ ชื่ออะไรครับ พี่โอโอ้ยหน้างี้เรียกน้องดีกว่ามั้ง
นี
เอ้ ครับพี่โอครับ
อ่ะ
อ่ะหอมซุปหมูด้วยใจพี่โอพร้อม
เดี๋ยว
พร้อม มา
หอมเลยค่ะ
หอมเลย อ้าวหอมคำว่าหอมหายไปไหนอ่ะ หอมซุปหมูได้ใจ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เลยเอาใหม่เลย
หอม เราต้องดมกลิ่นก่อนนะ
หนึ่งสอง
หอมซุปหมูได้ใจ นี่ เป็นไงพี่
ก็ถูกต้องถูกต้อง ใช้ได้ใช้ได้
อ่า
ลงไป
<laughs> ดุนะวันนี้ดุนะ
มา วันนี้ชื่ออะไรครับ อะไรนะจ๊ะ ชื่อตาย
ทรายค่ะทราย
ชื่อทรายครับผม
อืม
ทรายพร้อม มา
หอมซุปหมูได้ใจ
ไอ้เอ้ย มียักคิ้วหลิวตาหัวใจแทบสลาย อันโท
เป็นไง
อูมีคิ้วหลิวตาด้วยอ้าวเฮ้ยอ้าวออกมาเหรอ ของคนหายโอเคด่านที่สองครับ
อ่ะด่านที่สองเรายุทธการที่สองที่มีชื่อว่าชิมน้ำซุปแล้วทำท่ายืนยันซุปหมูเข้มข้นได้ใจแต่ว่าท่าจะเป็นยังไงนั้นก็แล้วแต่เนาะ
สุดแล้วแต่เลย
พี่บี้มีท่ายังไงเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆพี่ๆเขาไหม
สมมติชิมน้ำซุปแล้วโอ้โหซุปหมูได้ใจเหรอ
ค่ะ
ชิมปุ๊บ
อ่ะชิมแล้ว
โอ้โหซุปหมูได้ใจ นะ
พี่มี่อ่ะ
ผมผ่านละครเวทีมา2 เรื่องแล้วไงต้องเล่นใหญ่ไว้
เอาข้างล่างตกใจอ่ะ อะไรนะ
นะ
ข้างล่างตกใจหมดเลยอ่ะ
<laughs> ลองดู
อ่ะ
อ่ะชิมน้ำซุปก่อนครับ
พร้อมไหมคะ ชิมค่ะ
แล้ว
พูดไหมคะพูดว่าอะไรนะคะ
อะไรนะ ตกรอบก่อนเลย หอมซุปหมูได้ใจไม่ใช่หอม
เออ
รสชาติซุปหมูได้ใจ
ซุปหมูเข้มข้นได้ใจ
ครับ จะเอาอะไร ไม่ใช่คุณจะเอาอะไรแกแล้วจะเอาอะไร
พี่มี่ อ่ะซุปหมูเข้มข้นได้ใจ
เอาอันนี้
อ่ะ
หนึ่งสอง
ซุปหมูหอมเข้มข้นจริงใจ โอ้ เป็นไงพี่บี้
เมื่อกี้บอกว่าไอ้คำว่าหอมมันคืออันแรกมันต้องไปใส่อันแรก
อ่ะ อ่ะ
พอมากินซุปปุ๊บบอกหอม ให้ ด้วยความที่หน้าตาเราผ่าน
โอ้
ผ่านกมวไปนิดเดียว
อ่ะด่านที่สอง
<laughs> มาตาคุณป้าแล้วมา
อุ้ยพูดคำว่าซุปหมูเข้มข้นได้ใจนะคะ
ครับผมเอาเลย จะดมทำไม
ชิม
ไอ้นี่มันซุปแล้ว
เขาชิมแล้ว ชิม
แหม ฟังก์ชันการใช้งานผิดเล็กน้อย
อ่ะ อ่ะชิมนะหนึ่ง สองสาม
เอ้ย
โอ้
แต่ละคำจะไม่เหมือนกันนะฮะแต่ละคน
อันนี้คือปรับเปลี่ยนไงพี่บี้
ปรับเปลี่ยนให้เข้าปาก
ใช่ ปรับใช่
แต่ชอบนะครับมาคนนี้ต้องมีทีเด็ดเพราะว่าอะไร
ผู้ชาย เพราะว่าอะไรคะ
เห็นสองคนแล้วต้องคิดนานคิดนานก็ต้องมีแบบทีเด็ดอะไรไง เหมือนแบบพวกตลกเวลาออกทีหลังเนี่ยต้องเด็ดเลย
ค่ะ ใช่ไหมแรกๆเนี่ยจะใช้เยอะหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่คนนี้แหละ โอ้โหคนนี้คือหมายมั่นปั้นมือเอาไว้
ค่ะ
ทำปุ๊บฮาได้ใจแน่นอน
เอ้
นะฮะ
ยน่าจะหา
อย่าให้เสียชื่อน้องเอ้ย อ่ะจัดไป
เป็นไงพี่บี้ถูกไหม พี่บี้รู้สึกยังไงพูดได้นะ
เปล่า ไม่ผมตอนแรกผมหันหน้าไปผมเห็นสายตาเขาอยู่อย่างเงี้ย เบลเลอร์นี่คุณเนี่ยจะกินซุปหรือจะกินผมไม่แน่ใจอ่ะด่านสุดท้าย
ด่านสุดท้ายค่ะที่มีชื่อว่า ยุทธการที่3ให้ทุกคนนะคะทานยำยำจัมโบ้เสร็จแล้วนะคะคือรสหมูสับนี่แหละแล้วก็ทำท่ายืนยันนะคะ
ครับ
ยืนยันโอ้โหซุปหมูได้ใจ
นี่คือท่าตัดสินเลยนะ
ใช่
สุดท้ายแล้ว
อ่ะพี่บี้มีท่าเป็นตัวอย่างไหมคะ
ท่าประจำของผมเลย
ได้ค่ะ
โอ้โหซุปหมูได้ใจ แต่ว่าห้ามลอกเลียนแบบ นะฮะ
ท่านี้
ทำยังไงได้คุณจะฉีกขา180 องศาลงมา somersault 2 ที ได้หมดเลย
อันนั้นมันลำบากไปไหมพี่
พร้อมไหม ไอหัวยึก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 นี่ใช้ไม่ได้แล้วนะ พร้อม อะไรนะ จะกินถ้วยได้ก็ได้
ต้องกินเส้นด้วย
โจทย์เขาบอกให้กินเมื่อกี้บอกให้ชิมก็ดมแม่
อ่ะ ให้กินเส้นนะคะกินเสร็จปุ๊บนะคะทำท่ายืนยันอู้หูสมุนในใจ
พร้อม คราวนี้ ผมจะไม่ยื่นไมค์ไปให้แล้วเพราะยื่นไมค์ไปให้ท่าทางไม่ออก
โอ้ พี่ ท่าเป็นยังไง
ใช่
ท่าเป็นไงคะ
ตอนแรกดูท่าไม่ค่อยตกใจเท่าขาที่กำลังจะเตะชามยำยำ ผมมองอยู่ <laughs> เฮ้ยแต่ท่าโอเค เป็นการเอาท่า Look Like Love มาประยุกต์กับท่าซุปหมูด้วยใจ แต่ดูไม่ทันเมื่อกี้มัวแต่มองชามขออีกทีได้ไหมทำท่าเอาเฉพาะท่าเฉพาะท่า นะ
อ่ะได้อ่ะด้านหน้าด้านหน้า
โอเคเลยไปยืนตรงนี้สิ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม พูดอะไร
<laughs> ไม่รู้ที่ได้ยินมาใจอ่ะ
อ๋อไม่รู้แหละนี่แต่ใจแต่ชอบท่า Look Like Love อ่ะคุณป้า
อุ้ย
อย่ายอมเขานะ
พี่โอ เขาชื่อพี่โอ
ไปยืนตรงกลางเลย
อ่ะ พี่โอพร้อมไหมคะถ้าอย่ายอมเขานะหนึ่ง
สอง
สองสาม
ไอ้เหี้ย ไอ้ขำๆนี่คือท่าที่คิดมา
เอา เดี๋ยว
เป็นญาติกับสมจิตจงจอหอ โอ้ ชอบมากเลยแต่ว่าท่านี้เมื่อกี้เห็นน้องคนที่ทำแล้วอะ ไม่รู้แอบก๊อปเข้ามาหรือเปล่าไม่เป็นไร คิดให้หมดก่อนก็ได้ครับ อะไรนะ อร่อยอยู่ชอบคำนี้
อ่ะพี่
ไม่จับมือด้วย
พี่ขอจับมือนะพี่ขอจับมือพี่ขอจับมือ
ไม่เอาแล้วศิลปินก็งอนเป็น
อ่ะ
ห้ามเลยห้าม
อุ้ยดู อ่ะวันนี้อ่ะคุณ
ยังไม่บอกให้เตรียมตัวเลยคีบเส้นทำไม
อ่ะเข้ามาด้านหน้านิดนึงค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังครับ โอเค หน้าตาพร้อมมากเวลาเล่นน่ะส่งให้คนดูนะไม่ต้องส่งให้ผมใจมันจะสลาย นะฮะพร้อม
อ่ะ
เอาเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาแล้วอุ้ย โอ้โหอ๋อท่านี้ชอบ
ยัง
ยังอ๋อ
โอ้
ฮะเดี๋ยวให้อีกทีดิหนึ่งสองสาม
โอ้
มองนู่นมองนู่นมองนู่นหนึ่งสองสาม ขากลางกว่านี้กลางกว่านี้ หนึ่งสองสาม
เย้ น้องทรายทำผ่านแล้วให้ทีม
ทัก เขายังให้มือเราเลยเห็นไหม
ไม่พี่เขาตื่นเต้นอยู่เขามองไม่เห็นมือพี่บี้ไง
เอ้ยเสร็จแล้วกลับไปที่เดิม แหมยืนโดดเด่นเหลือเกิน
ในตอนนี้นะคะคือทางพี่บี้แล้วก็ทิปแล้วก็พี่บี้ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยตัดสินไม่ได้หรอกต้องเป็นคุณค่ะ
ครับ ครับ ยุติธรรมระบบ เอาตังค์ยัดใส่มือผมเลยดีกว่า ว่าใครจะได้ ขอเป็นเสียงแล้วกันใครชอบพี่เสื้อส้มคนนี้ขอเสียงหน่อยครับ กุ้มกิ่มกุ้มกิ่ม
เป็นไงเป็นไงก้มกิ่มเลย
ใครชอบคุณป้าคนนี้ขอเสียงครับ กำลังดีกำลังดี
อ่ะ
ใครชอบน้องสายขอเสียงครับ โอ้โห
เป็นไงคะ
มติเป็นเอกฉันท์
ค่ะ
เสียงของเขาเยอะจริงๆน้องสายชนะเลิศ
น้องทรายชนะเลิศค่ะเดี๋ยวจะได้รับในส่วนของรางวัลนะคะซีดีพร้อมลายเซ็นของ
ครับ ขออนุญาตนะครับผมไปอยู่ตรงนี้
พี่บี้นะคะเดี๋ยวสองท่านเชิญด้านล่างเลยค่ะ
ตกรอบเชิญลงข้างล่างเลยนะฮะ
เดี๋ยวรับซีดีแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับพี่บี้นะคะ น้องเขามารอพี่บี้คนแรกเลยนะคะเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ นะคะก็
เฮ้ยตกรอบขึ้นมาทำไม ขึ้นมาทำไม
พี่บี้อ่ะเขาอยากถ่ายรูปกับพี่บี้ไงได้ของรางวัล
อะไรอ่ะ
พี่บี้
ใจร้ายอ่ะ ตกรอบแล้วก็มาทำอย่างนี้อ่ะ
พี่บี้ถูกลวนลาม
ครับ ทำไมอ่ะ ผมเป็นคนตกรอบต้องทำแบบนี้ด้วย
พี่บี้เมื่อกี้นี่เห็นไซส์
รู้อย่างนี้ ผมไปเป็นกรรมการประกวดมิสแม็กซิมแล้วแกล้งตกรอบดีกว่า
โอ้ ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวละขอโทษ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเลยอ่ะเดี๋ยวนี้นะคะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับพี่บี้กันนะคะก็
ครับ จ้ะ
คนที่มาใหม่นะอยากจะถามถึงความรู้สึกนะคะพี่บี้ที่ได้มาเจอกับแฟนๆยำยำจัมโบ้ชาวจังหวัดนครสวรรค์แล้วเนี่ยพี่บี้รู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
ครับ จริงๆแล้วแฟนนครสวรรค์เราเจอกันบ่อยนะครับอย่างที่บอกแล้ววันนี้มาในฐานะของแฟนๆของยำยำจัมโบ้นะฮะก็รู้สึกดีใจปลาบปลื้มมากเพราะว่าแฟนๆยำยำจัมโบ้นี่เยอะเหลือเกินนะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญเลยวันนี้มาที่นี่แล้วนะครับอย่าลืมอุดหนุนยำยำจัมโบ้กลับบ้านไปสักกล่องสองกล่องนะจ๊ะ
แล้วเราจะมาพูดคุยกันในช่วงของตอนเย็นๆค่ะพี่บี้
ครับผม
ตอนเย็นนี้มีกิจกรรมคอนเสิร์ตอย่างไรบ้างคะให้พี่บี้บอกแฟนๆนิดนึงค่ะ
ครับผม ที่โรงแรมแกรนด์ฮิลล์รีสอร์ทแอนด์สปานะครับเวลาผมเล่นเวลาประมาณ1 ทุ่มแต่ว่ากิจกรรมตั้งแต่บ่าย4 โมง5 โมงเย็นเนี่ยไป standby กันได้แล้วเราจะมีเกมมีกิจกรรมอยู่ด้านหน้าให้เล่นกันนะฮะแล้วก็วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เคนปุ้มปุ้ม คุณที่พบกับเคนภูมิภูมิด้วยนะฮะ
เขตภูมิเขตภูมินะ
ครับผมนะตรง
หนูแปลให้
ใช่วันนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตของผมนะครับสบายๆไปชิลๆกันได้แล้วก็ถ้าเกิดใครที่มีบัตรนะครับ หางบัตรอย่าทิ้งไว้แน่คุณอาจจะได้เป็นผู้โชคดี VIP
ค่ะ
นะตอนเลิกคอนเสิร์ตได้มาถ่ายรูปกับบี้ด้วย
Meet and Greet นั่นเอง
มีเด็กคลีนั่นเองฮะ
ค่ะนะคะอย่างที่บอกไปเป็นตั๋วนะคะเป็นตั๋วคอนเสิร์ตเนี่ยนะคะที่มันอยู่ตรงหางนะเก็บไว้ให้ดีค่ะแล้วเราเห็นภาพยนตร์โฆษณากันไปบ้างแล้วนะคะแล้วก็มีในส่วนของท่าเด็ดๆนะคะที่เป็นท่าตอนจบเลยเนี่ยที่มีท่าโอ้โหสมุนได้ใจเนี่ยนะคะ
ครับผม ครับ ครับ ใช่นี่ท่านี้ปึ๊บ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 
คุณป้าท่านนี้ยังไม่เคยดูเลย
อะไรครับ
เนี่ยค่ะภาพยนตร์โฆษณาบอกว่ายังไม่เคยดูเลยวันนี้เลยอยากมาดูตัวจริงๆของพี่บี้
ใครไม่เคยดู
นี่เลยค่ะคุณป้าเนี่ยก้มอยู่เนี่ยอายพี่บี้ด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
แน่เหรอ
ใช่ค่ะ
ป้าไม่เคยดูเหรอ
ไม่เคยค่ะ
เงยหน้าขึ้นมา จำหน้าป้าเอาไว้โฆษณา on air มาตั้งนานแล้ว ไม่เคยดูได้ยังไง
แต่วันนี้อยากจะมาดูท่าจริงๆของพี่บี้
มา
ฮะ
ป้าดู โอ้โหซุปหมูได้ใจ
นะคะเป็นไงคะเป็นไงคะ น่ารักไหมอ่ะ
ไปเรียกเขาป้าป้าน่าเกลียด
เรียกอะไรคะยาย
ยาย
พี่บี้พูดเองนะ แล้วก็เรามาถามถึงนะคะผลงานใหม่ๆของพี่บี้บ้างในตอนนี้มีผลงานใหม่ๆยังไงบ้างให้แฟนๆติดตามกันคะ
ครับผม ตอนนี้ก็ฝากถึงนะครับเป็นเพลงช้าเพลงใหม่ของผมซิงเกิลใหม่เลย
ค่ะ
ชื่อเพลงว่าคนเดิมของเธอเธอเพลงอะไรนะครับ คนเดิมของเธอนะดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน123รหัส0003แล้วกดโทรออก ฝากไว้ด้วยครับเป็นเพลงช้าสไตล์ R&B
ค่ะนอกจากมีผลงานเพลงแล้วยังมีผลงานละครอย่างเช่นละคร
ครับ
ทีวีหรือว่าละครเวทีอย่างนี้มีไหมคะ
ละครต้องติดตามวันนี้ซิทคอมนัดกับนัดนะครับช่อง9ติดตามไปก่อนส่วนใครที่คิดถึงผลงานอื่นเดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวเรามาบอกกันว่ามีอะไรบ้าง จ้ะ
นะคะอ่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวให้พี่บี้ค่ะฝากอะไรให้สมาชิกชาวยำยำจัมโบ้นะคะที่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยกันนิดหนึ่งละกันค่ะ
ครับ ครับผมงั้นขออนุญาตฝากคอนเสิร์ตคืนนี้นะครับเวลา1 ทุ่มตรงนะครับที่โรงแรมแกรนด์ฮิลล์รีสอร์ทแอนด์สปานะครับ
ค่ะ
สนุกสนานกันได้ตั้งแต่5 โมงเย็นนะครับไปจับจองพื้นที่ก่อนได้นะฮะส่วนใครที่ไม่มีตั๋วไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมีจับแจกกันเล็กน้อย
อ่ะ ถูกต้องค่ะ
นะฮะแล้วก็เดี๋ยวยังไงขออนุญาตฝากยำยำจัมโบ้ด้วยนะครับโอ้โหเข้มข้นซุปหมูได้ใจแน่นอนครับ
โอ้อยากฟังเสียงไหมคะ
อะไรครับ
โอ้โหสมุนในใจไง
ได้
นะคะทุกๆคนค่ะขอความร่วมมือนิดนึงถ้ารักพี่บี้ให้พูดคำว่า
โอเคขอบคุณครับ ยอดแล้ว
นะคะเอาละค่ะตอนนี้นะคะช่วงเวลาหลายๆคนรอคอยมาถึงแล้วค่ะคนที่ซื้อผลิตภัณฑ์ยำยำจัมโบ้ภายในงานของเรานะคะก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้จับรางวัลนะคะที่จะได้บัตรคอนเสิร์ตจากมือพี่บี้เลย
ครับ ครับผม ครับผม
2 รางวัลรางวัลละ2 ใบค่ะ
ครับจับไปนะครับ
อ่ะ ท่านแรกค่ะ เขย่าหน่อยพี่บอกเขย่าหน่อย
เขาเขย่ามาตั้งแต่ข้างหลังแล้ว ก็ตอนแรกอะชื่อเราอยู่ข้างบนพอเขย่าปุ๊บตกไปอยู่ข้างล่างเลย
อ่ะ
คนแรกครับ
ค่ะ
คุณกาญจนารัชตะธนกุล
อยู่ไหมคะ อยู่ใช่ไหมคะไปด้านข้างเวทีด้วยค่ะ
เชิญจ้า เชิญครับผม
อุ๊ย
เฮ้ย
อุ๊ยอะไรร่วงคะ
อ๋อตกใจนึกจะรอดออกมา อ๋อของตกนะ
ของร่วงค่ะ
คุณคนที่สองนะครับผม อุ้ยชื่อคล้ายๆกัน คุณการวนาปิยะวงศ์ใช่ไหมจ๊ะอ่านยากนิดนึงเนาะ
อยู่ไหมคะ
089ครับอยู่ไหมจ๊ะ
อยู่ไหมคะ
คุณการวนานิยะวงศ์นะฮะ
นับหนึ่งค่ะ
นับสอง
นับสอง นับสาม
นับสาม เฮ้ยคุณป้าเหรอ การวนานิยะวงศ์คุณป้าเหรอครับ
อยู่อ๋อ
อะไรจ๊ะ กาญจนานิยวงศ์ใช่ไหม
การ วรวงศ์ค่ะพี่
อะไร เบอร์โทรลงท้ายด้วย826ใช่ไหมจ๊ะคุณป้ามาเลยแหม ป้าก็
<laughs>
ป้าเขียนมาซะอย่างนั้นผมก็อ่านไม่ค่อยออกเนาะ
ไม่คุณป้าบอกว่า
ไปเรียนใหม่โอ้โหแล้วก็ตี ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
ภาษาอะไรแข็งแรงคะ
ภาษาอังกฤษก็พูดไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ครับผมสองใบเนาะ
สองใบค่ะรับเลยค่ะ มองหน้าพี่บี้แล้วลืมเลยนะคะ โอเคขอบคุณมากค่ะ
จ้า
เป็นไงบ้างคะได้รับไปแล้วใครที่ยังไม่ได้บัตรคอนเสิร์ตบ้างคะ ซื้อยำยำจัมโบ้1กล่องค่ะ142 บาทได้รับบัตรคอนเสิร์ต1ใบ
โอ้โห
อันนี้คุ้มจริงนะพี่บี้
คุ้มจริง
เพราะฉะนั้นนะคะใครที่ยังไม่ได้เดี๋ยวไปซื้อได้เลยค่ะเอาล่ะค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่บี้นะคะฝากเชิญชวนสมาชิกชาวยำยำจัมโบ้
ครับ
นะคะไปร่วมกิจกรรมกันในช่วงตอนเย็นประมาณ4 โมงเย็นที่โรงแรมแกรนด์ฮิลล์รีสอร์ทแอนด์สปานิดนึงค่ะ
ครับผมนับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปถึงประมาณ4 โมงเย็นนะครับขอเชิญไปเที่ยวนะฮะไปไหว้พระไปชมน้ำตกเอ้ยนครสวรรค์มีน้ำตกหรือเปล่า
อันนี้
ไม่มีฮะ
มีแต่วัดนะมีแต่วัดมีแต่วัด
แหมแล้วคิดว่าแอบกระซิบผมมีน้ำตกมีน้ำตก
แม่
โมจิใช่ไหม ก็ไปทานอาหารให้อร่อยไปเที่ยวไปไหว้พระหรือทานยำยำให้อร่อยก่อนนะครับแล้วก็ประมาณ4
ค่ะ
โมงเย็นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่แกรนด์ฮิลล์รีสอร์ทแอนด์สปานะครับไป standby สนุกสนานกันที่นั่นและเวลา1 ทุ่มตรงมีคอนเสิร์ตพบกับผมแล้วก็เข่งภูมิครับ
นะคะสุดท้ายนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่บี้ค่ะฝากอะไรถึงชาวจังหวัดนครสวรรค์นะคะแล้วก็จากทางร้านเทพธัญญะนะคะแห่งนี้นิดนึงค่ะ
ครับผม ก็ฝากนะครับขออนุญาตขอบคุณนะครับทางร้านเทพธัญญะด้วยนะครับที่ผมขอบคุณร้านทำไมพี่มาไหว้แทนทางร้านเหรอ อ๋อรับไหว้เหรอพี่เป็นเจ้าของร้าน อ๋อเหรอ ขอบคุณเจ้าของร้านแฟนคลับผมรับไหว้เลย
เออ
นะฮะขอบคุณนะครับเจ้าของร้านเทพธัญญาด้วยนะครับขอบคุณมากและที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับเอื้อสถานที่ให้เราได้มาเจอกันสนุกสนานกันแบบนี้นะครับขอบคุณมากแล้วก็
ก็
ฝากยำยำนะครับกับชาวนครสวรรค์ทุกคนด้วยนะครับรสชาติซุปหมูหอมเข้มข้นไม่เกินขอบคุณมากๆครับ
นะคะพูดให้พี่ๆชื่นใจอีกนิดนึงได้ไหมคะพูดคำว่า โอเคขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือให้กับพี่บี้สุกฤษฏิ์ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะเจอกันนะคะในช่วงเวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะคะที่โรงแรมแกรนด์ฮิลรีสอร์ทแอนด์สปานะคะซึ่ง